ค่ะ เวลาว่างของกองเราก็จะเป็นการนวดเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่แจ๊ค โอ้
อืม ดีมากครับ
ย ดีๆมากเลยนะคะ โอเค
ตีนม
อ่า โอ้โห หมอนวด หมอนวดเป๊ะมาก
อย่ามาบอกเออเออโอ้
พอก่อนแล้วสบาย
โอ้ย
เป็นไงคะแจ็ค
ง่วงแล้ว
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ